Comp ใหม่ที่หลายคนยังงงว่าต้องเล่นยังไง comp นั้นก็คือ NOVA ที่มากับ สาม สาวสวยอย่าง Gwen Aurora Elise เอ๊ะ Elise นี่นางสวยไปนะพร้อม skill เวอร์ของทั้ง สาม ตัว มี damage แจกตังค์และกินของ ใช่กินของคุณได้ยินไม่ผิด เล่นยังไงไปดูกันเลยครับ ต้นเกมเอาง่ายๆเลย ให้เราเล่นแผงหน้าเป็น Sentinel ส่วนแผงหลังเป็นตัวอะไรก็ได้ เช่นตานี้ผมจะเล่นเป็น Big Shot พอได้ Miss Fortune มาไวเลย Slam Infinity Edge ให้นางเลยทันที ส่วน Headliner อะไรขึ้นมาก็หยิบใช้ไปก่อน ตานี้ผมเปิดเคนเนนบวกหนึ่ง True Damage ไปแบบชิวๆเติมนาเพื่อติดสาม Super Fast เพื่อได้ไอเทมเพิ่มให้กับตัว Headliner ส่วนตัว Augment สองอันแรกผมจะหยิบเป็นอันที่ให้เลเวลหนึ่งอัน และอันที่ได้ไอเทมอีกหนึ่งอันครับไงบอลเลเวลหกก็จะออกมาสวยๆแบบนี้หดปะระหว่างทางเราก็สามารถเปลี่ยน Headliner ให้เป็นตัวที่ราคาแพงขึ้นได้เรื่อยๆ ถ้าสายลงล็อก เอ้ยห้า Sentinel มันลงล็อกตรงไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรสามขีดห้าผมเจอเอ็กโคพอดี ครบหก Sentinel สวยๆ augment สุดท้ายผมหยิบ Golden Egg เนื่องจากเหลือเลือดเยอะ ที่เหลือแค่อัพเลเวลทำของที่ตัวเวทใส่ได้ เตรียมไว้ให้สาวๆสี่ขีดห้าผมเจอ Gwen ที่เลเวลเก้าพอดี มาแล้ว NOVA ตัวแรกแถมยังแจกดาวอีก เราสามารถเอาดาวไปใส่ตัวไหนก็ได้ เพื่อให้ตัวนั้นได้ buff ของสายที่เราเลือกขาย Headliner หาตัวแพงๆอย่างเราอี้มาใช้ไปก่อนได้ Aurora มาแล้วเย่เราจะเลือกความสามารถได้หนึ่งอย่างสำหรับสามรอบถัดไป กดเงินดีรออะไรอัพสิบแล้วหา Headliner NOVA ลงให้ครบสี่ NOVA ค่อยๆยัดของให้ Gwen แดกเอาจริงไม่ค่อยอยากยัดเพราะขัดกับ augment Binary Airdrop ของผม ดาวที่เหลือผมก็จะใส่ให้ตัวอื่นได้ buff Sentinel ไปแบบถึกๆเป็นไง ดูดิโคตรถึก Aurora ก็ยิงโคตรแรง ส่วนที่เหลือเราก็หาตัว ห้า บาทมาเติมรัวๆแบบนี้ อันนี้ที่ผมเติมได้เยอะๆเพราะไข่ผมแตกนะบอร์ดมาเลยออกมาแบบโคตรเวอร์โคตรเก่งเอาไปลองเล่นกันได้ครับเซตสิบจุดห้ามันกลับมาให้พวกเราเล่นใน Golden Spatula กันแล้ว